บรรยากาศห้อมล้อมไปด้วยภูเขา
เตรียมตัวประนมมือ
นะครับ
เจริญ
เสื้อสีเหลืองคือคุณอำนาจนะครับ
ของเจริญก่อน
สังล้อมรอบเลยนะครับ
มั่นคงจริงใจ ฮักใคร จริง สาวเอ่ย
สวัสดีนะครับอันนี้น้องๆนะครับ อันนี้มีพี่น้องชาวเขาชาวดอยมาเยอะมากมารับ ชมมาทำบุญนะครับ ใส่ชุด
เข้ามาในร่วมในงานพิธีนะครับ เชิญคุณอำนาจครับ
คุณอำนาจ
คุณเจ๊สงผักสวยสวัสดีนะครับ บ่าวบ้านนามาทำบุญ
โอปนายิโกปยาตังเวทิตาโพโยอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโยปฏิปันโนภะคะวะโต
ล้อมรอบนี้ล้อมรอบไปด้วยภูเขา นะครับ
ถือถือ หนึ่ง ยังยังไม่ได้บอก พี่เล็กมีผม พี่นีทำห้าร้อย
มีพี่น้องชาวเขาชาวดอยนะครับ
ไรสู้ อยู่มาอยู่กิน เสียงซึ้งสลอ
ชุดนี้ป่ะ เอาชุดคนสองเหรอจำไม่ได้คล้ายๆกัน
อยู่กายพระศาสดาเป็นที่เคารพน้อมมนุษย์พร้อมเทวาประเภทชาวลาศาสนาที่ยืนยง
ดอยผาตั้งนะครับ อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
เมื่อหนึ่งพระสัมพุทธที่สุดพระจังคงแดนใดพระดำรง
อยู่
เอาดังละเอาเจริญ
อันนี้ สวัสดีนะครับทุกท่านอันนี้สัญญาณไม่ค่อย
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายพระศาสดาเป็นที่เคารพน้อมมนุษย์พร้อมเทวาประเทศชาวลาศาสนาที่ยืนยง
เยอะมากนะครับมาร่วมบุญ ดอยผาตั้งนะครับ อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
เมื่อเป็นพระสัมพุทธที่สุดพระจันทร์คงแดนใดพระดำรง
อยู่ อันนี้นะครับไว้สดนะครับ
เจริญเจริญมาหาอาจารย์หน่อย
ทำพิธีบวงสรวง หลังจากนั้นก็พิธียกฉัตรนะครับ
ผู้จิตาเอเตสัง
นะครับ จะเป็นบันทึกเป็นวิดีโอต่อไปนะครับ
อนุภาเวนะสัพพโสถีภวันตุโน
ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ
อีเจวะมันจตังนามัสเนยังนามัสมโนรัตนะ
อันนั้นมีพี่น้องชาวเขาชาวดอยมาเยอะมากมารับ ชมมาทำบุญนะครับ ใส่ชุด
ติจามินาฟังสีโมพมมาจามาเทวาสเวจกาไปดีพมมาจามาเทวาที่ละภวันตุเมมามิโยมาละโพวันตุเม
อันนี้น้องๆนะครับ ตากแดดก็ทนนะครับทุกคนนั่งตากแดดนะทุกท่าน มาร่วมบุญ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
เยอะมากนะครับมาร่วมบุญ บรรยากาศห้อมล้อมไปด้วยภูเขา
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมังหังมาตาปิตุนาวะปะเรวันดามิสาธ
จะให้ดูบรรยากาศนะครับ
วันรุ่ง
ต้องให้ สายๆกว่านี้ประมาณสัก เก้าโมงสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงนะครับจะเห็นภูเขา
สาสังกังอิเมหิสักเลหิยะถาลังอโลปีเตยะภิปูชยามะ สาธุโนปันเต
สวัสดีนะครับอันนี้น้องๆนะครับ
อ๋อแม่ชี คนละชุด มีแม่ชี มาจากขุนสอง ขุนสองขุนสองอีกชุดหนึ่งใช่ไหม
นะครับ อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
บุญสานะโมโพธิสัตโตอาคาติมยะอิติภควา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส
นู่นนะครับ ที่โน่นเป็นภูเขาล้อมรอบนะครับ อันนี้คือพระธาตุเจดีย์
ติปทังเสโตนิสินโนเทวามณิเมโกรัญโยบุปปาเยจาอาคาเนเยก
นะครับ ได้มาร่วมกัน สร้างพระธาตุเจดีย์ณดอยผาตั้ง เมื่อเดือนมกราคม ที่ผ่าน อันนี้มี พี่น้องชาวเขาชาวดอยนะครับมาร่วมงาน
ครับอาทุกท่าน ลังปัญญาวุติกะเลเตเตโนไวนะมามิยัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
สัญญาณอาจจะไม่ดีเท่า
ไรสู้ อยู่มาอยู่กิน เสียงซึ้งสลอ
ลังปัญญาวุติกะเลเตเตโนไวนะมามิยัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
สัญญาณอาจจะไม่ดีเท่า